สวัสดีครับ พ้อกันกับช่อง Dream Lifestyle ครับ มื้อนี้พามาเป่งน้ำออกจากแปลงหญ้าใน หญ้าในมาปลูกมื้อวานนั้นครับ ฝั่งนี้ก็ปลูกแล้ว ฝนตกลงมาใส่เมื่อคืนครับ อันนี้มันต่ำกว่าหมู่ แปลงนี้มันต่ำกว่าหมู่ น้ำท่วมเลยบาดนี้ เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเลาะเบิ่ง จักนาจั่งใดเนาะ ต่ำก็ต่ำกว่าหมู่บาดนี้ เบิ่งแปลงนี่ แปลงนี้มันติดกับหนองสระพร้อม หนองสระก็ระดับอยู่พอดีกันกับอันนี้เด้บาดนี้ บ่แม่นมันท่วมฮอดกันแล้วบ่ นั่น แม่นอีหลีครับ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ น้ำมันขึ้นมา โอ้ ฝนตกใส่ครับ น้ำเลยขึ้นครับ พอดีกับอันนี้ซะบาดนี้ เดี๋ยวสิขุดออก ขุดให้น้ำมันไหลลงครับ เพราะว่าหญ้าที่เฮาปลูกเนี่ย ถ้าน้ำมันขังแบบนี้นะ หญ้าใหม่ๆ เนี่ย เพิ่งจะปลูกเนี่ย มันสิเฮ็ดให้หญ้ามันตายครับ หญ้ามันเน่าตายได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาน้ำออก ให้มันเหลือคือจั่งแปลงนั้น น้ำเหลือหน่อยๆ แบบนั้นน่ะจะดีครับ อันนี้น้ำท่วมปิดเลย ขุดเรียบร้อยครับ ก็ปล่อยน้ำมาจากนี่ครับ ระบายน้ำออกนะ ลงไปใส่แปลงสระบ่อนี่ครับ ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ เป็นหยังจั่งขุดให้ระบายไปลงใส่แปลงนั่นวะติ เพราะว่าน้ำอยู่หม่องนี้มันหลาย มันระบายมานี่ ถ้ามันบ่มีหม่องออกครับ มันอาจจะเต็มล้นขึ้นมาเพียงอันนี้ก็ได้ พอเพียงปุ๊บน้ำมันก็จะบ่ไหล ก็ต้องระบายออก ปล่อยให้มันไหล โอ้ ขุดแป๊บเดียว เหงื่อเต็ม แฮะ อันนี้เป็นคลองครับ มีคลองน้อยอยู่นี่ นาฝั่งนี้เขาเจ้าไถแล้ว เนี่ย น้ำมันต้องอยู่ประมาณนี้ครับ พอดีเลยเนี่ย ถ้าให้แดดตกมาใส่เนี่ย แดดลงมาใส่ เวลานั้นน้ำมันสิค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆ ดินมันสิซุ่มพอดี หญ้ามันก็สิเกิดครับ ไป สุดยอด ผลงานนั่นปั่นมื้อวานเลยนี่ มือใหม่เนาะ พุ้น แปลงพุ้นก็น้ำ แต่ว่าบ่หลายส่ำแปลงนี้ครับ หญ้ากำลังงามฝั่งทางนั้นครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันเพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเวียกอื่นก่อน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้อีกเทื่อหนึ่ง